อะไรเงี้ยไม่เคยได้คิดไม่ฝันเหมือนกันว่า เพลงจะนำเรามาสู่จุดนี้
จริงๆคิดไหมว่า
รู้สึกว่าไม่ได้ฝันตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
แล้วตอนเขาประกาศว่าเพลงของเรามันได้แล้วอะได้รางวัลเพลงประกอบยอดเยี่ยมแห่งปีแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกบนนั้นตอนนั้น
ฮะ ครับ ตื่นเต้นครับเมื่อกี้ขึ้นไปก็มีเสียงหลงนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคครับดีครับเป็นยังไงบ้างครับพี่บอม
แล้วเป็นความเป็นยังไงบ้างคะอีกทั้งสองท่านความรู้สึก
ก็ ดีใจมากครับก็ความจริง เวลาทำเพลงเนี่ยถ้าเกิดว่า คนฟังหรือทุกคนมีความสุขกับมันมันก็เป็นรางวัลให้กับ <coughs> พวกเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการ confirm แล้วก็ ดีใจดีใจมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ได้หลีกมา
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากๆที่แบบว่าได้มีโอกาสในการเขียนเพลงนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสด้วยค่ะ
ครับมีเอฟูอีกคนนะครับเป็นโปรดิวเซอร์พอดีว่าวันนี้ติดธุระครับ
ใช่พี่ ครับผม
แล้วอย่างนี้แบบ
อันนี้เราจะมีซิงเกิลต่อไปไหมคะเนี่ย
ครับ ซิงเกิลต่อไปก็อยู่ที่แฟนๆแล้วครับว่าอยากฟังไหมถ้าอยากฟังก็เดี๋ยวมีฮะ
แล้วถ้าสมมติว่าแฟนๆเขาบอกว่าอยากฟัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยเลย
เฮ้ย
คือคุณมีพร้อมแล้ว
ไม่มีผู้เล่น
นี่เขายังไม่รู้นะที่เขายังไม่รู้
เฮ้ย
อุ๊ยอะไรล่ะ อุ้ยพ่อ
แล้วถ้าสมมติว่ามันจะมีนิวอยากได้แบบไหนคะอยากได้แบบเดิมไหมหรือว่าอยากเปลี่ยน
ครับ
mood หรืออยากยังไงไหมคะ
ก็ผมว่ายังต้องคง feel ความแบบเป็นตัวตนของผมอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความขี้เล่นสนุกสนานทะเลนอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าอาจจะเป็น mood ยังไงเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ครับรอฟัง ฮะ
ไปติดตามเนาะ
ครับรอติดตามนะฮะขอบคุณครับ
ได้โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณนะครับ
กล้องนี้หน่อย
Insert ก่อนนะคะ insert ก่อนนะ insert นะหลายกล้อง
กล้องนี้นะคะ สองช็อตนะคะหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ช่วยรางวัลขึ้นมาหน่อยค่ะ ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ